これで全てが終わる。イゾルデ。何があっても。
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม F P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม The King of Fighters All Star ครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ story แล้วก็เนื้อเรื่องนะ ที่เกี่ยวกับ Nameless นะ ชายนิรนามนะอ่าฮะ ที่เรารู้กันอยู่ว่าเราแปลมาแล้วแบบแปลว่า ชายนิรนาม หรือว่านิรนามนะ อ่า อันที่จริงคือ Nameless เขาคือชายที่ถูกอ่าองค์กรเนสนะ มาดัดแปลงเป็นมนุษย์ดัดแปลงนะ เพื่อนำไปใช้เป็นขุมพลังอ่าฮะขุมพลังนะให้แก่องค์กรนะ โอเค อืมเขาต้องผ่านการทดสอบแบบว่าให้เป็นทหารฝึกฝึกซ้อมนะ แบบเพื่อทำการเอาต่อสู้แบบเอาชีวิตรอดนะ เพื่อจะยังไงอ่ะให้เขาแข็งแกร่งขึ้นนะ เพื่อเป็นทหารที่แข็งแกร่งอ่ะ อ่า ในระหว่างที่เขาบาดเจ็บปางตายนะ คือแบบว่าใจไปอยู่ตาตุ่มมาแล้วอ่ะเออคือไม่มีกระจิตกระใจจะสู้นะ ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งนะปรากฏตัวข้างเขานะ และคอยปลอบประโยชน์จิตใจเขานะว่า ต้องสู้ต่อไปต้องมีชีวิตอยู่ไว้ได้นะ ประมาณเนี้ย อืม จึงทำให้ Nameless นะ มีแรงบันดาลใจฮึดสู้แล้วก็ยังไงอ่ะ ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้นะอ่าฮะโดยสิ่งนี้ทำให้เขาคือไงอ่ะ ผ่านการทดสอบมาจนได้นะ คือมีชีวิตรอดมาจนได้อ่ะ อ่า ประมาณนั้น ซึ่งทำให้ Nameless นะ ต้องการตามหาหญิงสาวนิรนาม ผู้นี้ที่เขารู้สึกว่าเขารักนะ และผูกพันมากๆเลยแหละ ให้จงได้นะอ่าฮะ โดยมีข้อแลกเปลี่ยนนะ กับอิสนิทนะ อ่า ชายที่ต้องการ อ่าความเป็นพระเจ้านะ ต้องการจะเป็นพระเจ้า คือปรารถนาเป็นพระเจ้าครองโลกอะไรประมาณเนี้ย องค์กรนะ องค์กรเนส อ่า อ่า ก็ได้มีการจัดการแข่งขัน K O F นะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าหากว่าเขาลงแข่งขัน K O F นะ และจัดการพวกที่มาก่อกวนและขัดขวางองค์กรนะ ตัวเขาจะขอเจอหญิงสาวผู้หนึ่งนะ ที่เป็นยังไงอ่ะคอยปลอบโยนใจเขามาตลอดนะ ซึ่งอินิสก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะ ก็บอกว่าตกลง ฉันจะยอมตามตามคำขอของนาย และในการดำเนินการแข่งขันนะ Nameless ก็นึกถึงคำพูดของนักวิจัยผู้หนึ่งนะ ว่า Nameless นั้นโดนเนสหลอกใช้อยู่ โดยนักวิจัยได้บอกว่า คนที่เขาตามหานั้นได้ตายไปแล้ว ได้ตายสับสูญไปแบบว่ายังหาคำตอบไม่ได้ชัดนะอ่าฮะจึงทำให้ Nameless นะเกิดข้อสงสัยและตั้งคำถามตัวเองว่านักวิจัยนั้นพูดจริงหรือเท็จนะอ่าฮะแต่จังหวะนี้เราก็ได้รู้ชื่อจากปากของ Nameless เองนะ ว่าหญิงสาวผู้นั้นชื่อว่าอิสุเต้นะ หญิงสาวที่เขาตามหามาโดยตลอดนะ ได้ตายจากเขาไปแล้ว นักวิจัยก็บอกว่าทุกอย่างคือแผนขององค์กรเนสนะ แต่ Nameless ก็ไม่เชื่อแต่นักวิจัยยังตั้งคำถามเกี่ยวกับถุงมือคอสตอมนะ ที่เขาใช้อยู่โดยตลอดนะ โดยบอกว่าถุงมือนั้นมันได้สร้างมาเพื่อเขาโดยเฉพาะนะ และทำให้เขาได้รู้ถึงความจริงที่แสนโหดร้ายนะ ว่าอิโซเต้ที่เขาตามหามาโดยตลอดนะ คือวิญญาณในถุงมือกอสตอมที่เป็นวัตถุดิบในการสร้างถุงมือนั่นเองโคตรเศร้าอะนะ เศร้ามากๆเลยอะมารู้สิ่งที่เรารัก แต่ได้ตายตายจากไปแล้วนะอ่าฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ Nameless เคยให้สัญญานะว่า เขาจะเป็นคนพาหญิงสาวผู้นี้ออกจากความทุกข์ระทม เช่นเดียวกับเขานะ โอเค เมื่อเขารู้ดังนั้นนะ จึงถูกซีโร่โคนนะอ่าฮะซึ่งเป็นหัวหน้าองค์กรนะ มาหักหลังและมาจัดการเขาอีกทีนะ แต่ด้วยฝีมือทำให้เขาชนะมาได้นะอ่าฮะ และเขาไล่ขึ้นยานเพื่อไปตามถามความจริงกับอิสนิตนะ ชายผู้ต้องการเป็นพระเจ้านะ และทวงถามคำสัญญา แต่อิสนิตก็ได้กลับคำโดยบอกว่า Nameless นั้นได้ทำภารกิจล้มเหลวนะอ่าฮะ ทั้งสองจึงได้ต่อสู้กันนะ อือฮึและกลายเป็น Nameless นะ ที่ชนะ แต่เขาก็พ่ายแพ้กับจิตใจของตัวเองนะ ที่เคยสัญญากับอิโซเต้นะ ว่าเขาจะปลดปล่อยเธอให้เป็นอิสระนะ เขาจึงทำการระเบิดฐานทัพของเนสและองค์กรนะ ให้ตายจากไปพร้อมกับตัวเขาเอง อือฮึนั่นก็คือ
俺に敗北はない。
ชายที่มีชื่อว่า Nameless นิรนาม โอเค จบความเศร้าไปนะอ่าฮะ ส่วนตัวผมมาอ่านอย่างละเอียดอย่างนี้คือ มันเศร้านะ กับการที่รู้ความจริงที่ไม่อยากจะรู้นะ ยังไงก็อยากจะเก็บความทรงจำไว้ดีกว่านะ ที่จะรู้ความจริงว่ามันโหดร้ายแค่ไหน โอเคครับเจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะ ผมจะพยายามทำคลิป เกี่ยวแนวนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะรู้สึกว่าเออมันก็ชอบดีนะ อาจจะผิดพลาดประการใดก็ติชมได้นะครับอ่าฮะ จังหวะนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
終わったよ。ありがとう、イゾルデ。